สวัสดีครับ ก่อนการเดินทางนะฮะเรามาชมพานก่อนนะแล้วก็อาจจะมีไลฟ์สดบ้าง connection นี้ก็คือ บ้านพร้อมรถยนต์ นะฮะ <laughs> แล้วเล่นนะครับ ผมก็จะมา ชวนชมวัตถุมงคลหลักๆนะฮะ เราชมพระเหรียญไปเยอะแล้วนะครับ โอเค เราก็จะมาชม พระที่ เป็นมวลสารพระผงบ้างนะครับนะ พระผงในซีรีส์นี้ นะครับ ซีรีส์นี้มีชื่อว่า รุ่นสำเร็จศิลาแลงครับผมนี่นะครับก็จะมี4พิมพ์4พิมพ์เนี่ยนะฮะ 1 2 3 4 นะครับเนี่ยครับ4พิมพ์4พิมพ์นี้ ก็จะประกอบไปด้วย อันดับแรกครับ ก็คือ เจ้าเฮือน3องค์จัดสร้าง 4,100 องค์เท่านั้นเองนะครับด้านหลังเป็น ด้านหน้าเป็นพระธาตุพนมด้านหลังเป็นเจ้าเฮือนนะครับเจ้าเฮือนเนี่ย เป็นพระเสื้อเมืองนะครับเป็นพระเสื้อเมืองที่อยู่ที่พระธาตุพนมนะครับ นี่นะครับความงดงามก็ประมาณนี้นะครับนะรายละเอียดคร่าวๆนะครับแต่ซีรีส์นี้ที่ผมเก็บไว้เนี่ย ก็จะมีความงดงามคมนะครับนะแล้วก็เลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับแล้วก็ บนพื้นที่ซื้อขายเนี่ยบน พันทิปนะครับบนงามวงวานเนี่ย จะมีความนิยมมากนะครับในซีรีส์นี้ซีรีส์เนี้ยยกทั้งเซตเนี่ยผมเปิดไว้ในพารา 40,000 บาทนะครับขยับขึ้นแล้วตอนแรก 435 นะครับแต่ว่า ในความที่ไม่ได้อยากขายนะฮะ อันนี้ก็คือ สมเด็จองค์ปฏิสังขรณ์นะครับนะ ด้านหน้าเป็น พระพุทธรูปองค์ปฏิสังขรณ์นะครับนะด้านหลังเป็นยันตุ๊กตาองค์ปฏิสังขรณ์นะครับนะ แล้วก็เขียนไว้เรามาดูคร่าวๆคร่าวๆนะครับ1วิดีโอ นี่นะครับเห็นไหมครับ ความงดงาม ความเรียบร้อยนะครับ ของซีรีส์นี้สวยงามมากๆนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึง ซีรีส์นี้มีการจัดสร้างไม่เท่ากันนะครับด้านล่างเขียนว่าศิลาแลงศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ พระธาตุพนมนะครับ23 พฤศจิกายน 2563 ซีรีส์นี้ในองค์ปฏิสังขรณ์นี้จัดสร้าง 2,100 องค์นะครับน้อยกว่าเจ้าเฮือนอีกนะครับแล้วก็หายากกว่าหาในแบบฟอร์มแบบ พูดตรงเลยนะครับถ้า10คะแนนนี่ผมให้เลยเซตซีรีส์นี้11นะฮะคือว่าสวยเกินนะครับนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวองค์ก็คือ พระศรีอริยเมตไตรเทวานิมิตนะครับนะด้านหน้าเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับในกลับนี้เรามีพระพุทธเจ้า5พระองค์ครับหนึ่งในนั้นคือพระศรีอริยะ นะครับนะพระศรีอันนะครับด้านหลังเป็นองค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนั่งเต็มองค์สวยมากนะครับสวยมากชมด้านหน้าก่อนดีกว่า ฟึบนะครับเห็นไหมครับความสวยสดงดงามของซีรีส์ศิลาแลงนี้สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็ดูนะครับความคมชัด ใน พระศรีอริยะเทวานิมิตเนี่ย จะต้อง run number ทุกองค์แล้วก็ หลวงปู่นั่งเต็มองค์ด้านหลังสวยครับมีความนิยมมี ราคาซื้อขายกันค่อนข้างที่กำลังพอเหมาะพอควรนะครับ นี่คือ number 8589หลวงปู่ศิลานั่งเต็มองค์สวยมากนะครับ คือ เทวานิมิตนี้จัดสร้าง 9,999 องค์ผงนะครับ แล้วก็1รุ่นยอดนิยมตลอดกาลนะครับนะ สมเด็จ9ชั้นดี9ชั้นยอดครับสมเด็จศิลาแลงนะครับนะ อันนี้มีการเสนอราคาซื้อขายเดียวๆว่า 15,000 นะครับนะ แล้วแต่ความสวยงามความคมชัดนะครับ ซีรีส์ศิลาแลงนี้นะครับ เราชมไปด้วยแล้วกันนะครับ ซีรีส์ศิลาแลงนี้ ผู้ที่จัดสร้างคือดร.อรุณทิพย์ครับดร.อรุณทิพย์อาจารย์ประสาทท่านเป็น ผู้ที่จัดสรรมวลสารเองนะครับมวลสารที่นำมาประกอบก็คือ เป็นอิฐของพระธาตุพนมนะครับนะที่ล้มเมื่อปี 2514 นะครับ ดร.อรุณทิพย์นั้นได้สรรสร้างแล้วก็ได้ดูแลกระบวนการ กดพิมพ์เองด้วยตัวของท่านเองนะครับด้วยตัวของดร.เองนะครับ รุ่นนี้จึงมีคุณภาพเปลี่ยนไปด้วยคุณภาพแล้วก็ กรรมวิธีขั้นตอนการทำนั้น 100% นะฮะก็ดีกรีของดร.อรุณทิพย์นะครับ ดูนะฮะใบหน้าของปู่คมชัดนะฮะด้านหลังเขียนเลยครับรุ่นสำเร็จศิลาแลงนะครับนะแรง นะครับพระมหาศิลาซีเอนโทนะครับปี 2563 นะครับ ในซีรีส์เนี้ย ผมรวบรวมนะครับความท้าทายของการรวบรวมซีรีส์นี้ก็คือ การตามหา เฉดเนื้อมวลสารสีเดียวกันให้เป็นสีนิยมเดียวกันนะครับนะเพราะว่า ใน ศิลาแลงเนี่ยก็จะมีหลายเฉดแต่ ทุกท่านก็ต้อง รู้อยู่แล้วที่ผมเรียนไปข้างต้นว่ามวลสารหลักคืออะไรครับคืออิฐพระธาตุพนมถูกไหมครับเฉดสีเนี่ยที่เป็นแม่แบบก็ที่เป็นอิฐแต่ว่าเขาจะมีหลายเฉดนะเห็นไหมครับ ถูกไหมครับนี่ก็เป็นเฉดนิยมเฉดที่นิยมเล่นหากันนะครับนะแล้วก็จะรวบรวมให้แบบว่าให้ได้ครบทั้งซีรีส์เนี่ยยากมากนะครับแล้วก็ ให้เป็นแบบเฉดสีเนื้อเดียวกันเนี่ยโอ้โหยากกว่าเดิมนะครับนะ อันนี้ก็คือหนึ่ง ในรายการที่รพินทร์พาแท้ นำมาพูดคุยกัน ในเวลาสั้นๆนะครับปริมาณแก้เหงาแก้คลายแล้วจะค่อยจะลงรายละเอียดนะแต่ว่าทำไว้ทุกๆ EP แล้วครับอันที่จริงนะครับแต่ก็ยังชมทีไรก็มีความสุขทุกครั้งครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ